ยืนคือ27นั่นแหละขาน้อย
โอ้27
27
เตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางและการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับก็พบกันกับผมก้าพารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาตามแนวทางของปู่คำตาหลังงวดที่แล้วนี่ล้านแตกครับผมกับงวดนี้ก็ได้มาตามมาฝาก FC เนาะครับเนาะกับ FC ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางดีๆจากทางช่อง ก้าพารวยครับผมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาตาม แนวทางต่องวดสำหรับแนวทางของปู่คำตาเนาะว่าจะได้ตัวใดก็ รอติดตามไปพร้อมๆกันครับก้าพารวยได้เลยครับผมตามมาเลยครับ ครับนมัสการครับ
อ่าสาธุสาธุ เจริญพรองค์พระนามเนาะ ความสุขความเจริญ มีแต่เงินแต่ทองเนาะ อยากถามหยังหลวงปู่เนาะบัดนี้เนาะ
สิมาถามตัวเลขล่ะค่ะปู่
เอาตรงพอเนาะ
ตรงพ้นเลยนะคะปู่บ่ต้อ้งอ้อมค้อม
โอ ย หลวงปู่ให้ตรงกันเนาะ
ครับ
ยืนคือ27นั่นแหละขาน้อย
โอ้27
27เอาคือมีเห็นบ่เร็วบ่บัดทีนี้
ปูนิมิตฝันบ่ค่ะหรือจังใดคะ
ใส่เลยบัดปากกาสมุดท่านบ่ครับ
27นี่เป็น
ปูฝันบ่ค่ะหรือจังใดหรือปูไปได้มาแต่ไสตัวเลขตัวนี้
จบแล้ว 27
อัน เพิ่นเขามาบอกปู่แหม
ค่ะ
เพิ่นนิมิตนั่นแหละเพิ่นเขามาบอก
เขามาในนิมิตตอนปูนั่งสมาธินี่บ่ค่ะ
มันนิมิตมาบอกเลย ตอนปู่เริ่มรับ ช่วงนี้บ่นั่งสมาธิคือรับไปนะ ช่วงปู่รับไปเขามานิมิต เขามาบอก
ค่ะ
อันละ27บ่ได้เอาหลายคำนี่เนาะสุดบังนะ ก็ ฝาก จังมือเช้าไว้เนาะฝากกันเนาะเด็กกันยอดประปาน้ำเด้อปลายมัน
เออค่ะ
43มันฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะ
ยอดมัน43แล้วค่ะเนาะยอดเต็มมันเท่าไหร่นะคะปู่
27,043 บาท
ค่ะ ยอดพระปาเนาะค่ะเนาะ
เนาะเอาจบไปเนาะพ่อแล้วเนาะ เดี๋ยว
เอ้า ปู่นิมิตเป็นโตเลยบ่คะ
เพิ่นเขามาบอกเจ้า
บอกเป็นโตเลยบ่คะ
บอกเป็นตัวจังซี่ล่ะ
โอ้27นะคะ อันงวดบางนึงขน้อยบ่ได้มาทายไหมค่ะ ปู่คะเลขปู่เลขตัวใดนะคะงวดบางนึงหัน
ว่ามื้อนั้นมีเลขกัน379กับ20กับ50บ่งวดเมื่อกี้นี่
อืม ค่ะ
งวดเมื่อกี้เด้อ
จ้าสำหรับงวดเมื่อกี้งวดนี้ก็ได้ตัวเดียวนี่แหละ 27 เนาะค่ะเนาะ
นั่นน่ะ แม่นๆมื้อนี้ได้ตัวเดียวอยู่ ใกล้ๆมือกันเนาะ
ใกล้ๆมือ
ให้ว่าให้หลวงปู่ยืนตัวนี้ก่อน
ค่ะ
เต็มๆเลยตัวเดียวก่อน
อ๋อ
จ้า
ไปเอา
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ค่ะ
ตัวเดียวเน้นๆ
โพดๆโลด
โปรดๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาล่ำถวายจัก2มื้อล่ะ
อืม
เพิ่นถือนำ
อีก2 มื้อป่ะคะปู่
ประมาณ2มื้อเพิ่นถืออยู่ ล้านหนึ่งอะล้านกว่าล้านห้านี่ล่ะ
โอ
เพิ่นสิ้มาถวายผ้าป่าให้อีก นั่นล่ะมันถือมันคุยกับหลวงปู่แล้วเตรียมปุ๋ยท่านนำ
ค่ะ
ปุ๋ยท่านอยู่วัดเฮานี่ล่ะสร้างศาลาเนาะสร้างศาลานำกันลูกนั่นล่ะ
ค่ะ
พอหลวงปู่ได้มาหลวงปู่ก็เอามาสร้างบ่ได้เป็นเรื่องเอามาสร้าง คือก็บ่ให้ถามหลายเนาะ
ค่ะ
27คือ27แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ
นั่นล่ะ
อันปู ขอฟังธรรมะนำแน่ปู
จะให้สรุปเนี่ย
อยากได้ฟังธรรมะนำแน่ก็ได้โชคได้ลาภไป
โอ้ธรรมะบ่
กับลาภเด้อปู่
พร้อมๆกันนะปู
ติ เอา
เฮ็ดจังใดสิมีโชคปู่มีโชค
เฮาต้องเป็นผู้ให้ตัวลูกเป็นผู้ให้ตัวอย่าเป็นผู้ขอเลยเป็นผู้ให้ก่อนมันก็สิตามหลังดิเฮาเป็นผู้ให้ก่อน เนี่ยมันก็สิเปิดใจหาเฮาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเฮาพอแพงๆอยู่นี่คือคล้ายๆว่า น้ำในโอ่งเฮาบ่ตักออกมันบ่ไหลเข้าดิลูก
ครับ
แจ้งยัง
อืมเนี่ย
แจ้งไปบัดนี้
แจ้งแล้วค่ะแจ้ง
ก็
แจ้งแจ้งอยู่ปู่
แจ้งปังเลยค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
แต่ว่าสำคัญอันบ่มีให้นี่แหล้ว
ปูแนวทางของอันอ้นอยากฮู้ประวัติเรื่องวัดเฮานี่เป็นประวัติมาจากไหนเนาะปูเนาะ
โอ้มันเกี่ยวเริ่มแรกมันก็ หลายเนาะมันเกี่ยวมาจากสมัยใช่วรมันเขาตกมายุคมายุคต่อยุคต่อยุคมายุคขอมพุ่นล่ะปกครองนั่นกี่น่ะ
มันปู อันมาแต่ยุคใดก็ปู
ยุคขอม
ยุคขอมเดี๋ยว
ใช่วรมันพุ่นล่ะ
ครับมัน
อยู่นี่
เริ่มแรกนี่ผู้ที่มาเพิ่นก่อตั้งวัดเฮานี่ เพิ่นเป็นคนกับบ้านบ่คือเป็นคนมาจากทางอื่นปู่
เพิ่นเป็นคนกับหมู่บ้านล่ะเพิ่นจึงดับไปแล้วเนาะ
โอ้ครับ ครับ
ไปแล้วคือก็ว่าง่ายๆมาขโมยของเขาเจ้าไป
โอ
เว้าตรงรถก็ร้อยบก
้ อัน ครับครับอันนี้เป็นดงเก่าบ่เป็นคือยังไงปู่
มันเป็นหมู่บ้านเก่า
หมู่บ้านเก่า
เป็นวัดเก่าพร้อม
เป็นวัดเก่า
สมัยก่อนนี่คนกับหมู่บ้านที่อยู่ติดกันเนี่ยสมัยก่อน
ครับ
สิมีลำธารล้อมรอบนะ
ครับ
ลำห้วยลำธารเฮาล้อม
โอ้
รอบ
ครับ
ก็มีสมัยตา กรมหลวงประจักษ์เนาะเพิ่นเคยมาอยู่นี่คือกัน เพิ่นชี้มาเบิ่งอ่าง เป็นหูของพญานาคอยู่นี่นะ
ครับโอ
สมัยเก่าเป็
้
นหูพญานาค
เป็นมีหูพญานาคติปู่
ใส่พีไถย้อนลงไปก็บ่ถึงเขาเจ้า
ครับครับครับ
ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นอายุวัง ประมาณจัก200กว่าปีเว้าสู่ฟังลูกเว้าตามเพิ่นมาเนาะ
ครับครับ
ปู่ก็สืบเว้าตามมาเรื่อยๆในคนในหมู่บ้านนี่ล่ะมันเป็นอ่างหลุมนี่เป็นวังพญานาค
ครับครับครับ ครับครับ
ตะกี้งูก็หลายเทิงแถวนี่
โอ้ครับ
นี่ยงอ่างนั่นล่ะ
อืม
แต่ปู่อยู่ใหม่น่ะ
อืม
เพิ่นนึงมาอยู่เพิ่นนึงขยับย้ายออกไปเรื่อยเนาะ
ได้ยินว่า พระที่มาอยู่นี่อยู่บ่ได้จักองค์บ่ปู่ ได้จังได
อยู่ได้ปู่นี่เด้
โอ้อยู่ได้อยู่ <laughs> อยู่
ปู่ก็อยู่อยู่
ปู่อยู่
ก่อนๆไหมอยู่ก่อนๆไหมปู่
โอ้อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้เพราะว่า
อยู่บ่ได้โอ้
คือมามีความโลภ
ครับครับครับ
มาแล้วก็บ่สร้างมาก็มีแต่มาขุดไงจากได้แต่ของดีเพิ่นสิว่าง่ายๆเนาะ
โอ้ครับ
เป็นคือของเฮาล่ะเงิน5บาทเฮาหายเฮาเครียดบ่ให้ปู่ถามแค่นั้นล่ะ
แม่นครับครับครับ
เงิน5บาทนี่หายเฮาเครียดบ่
ครับ
ซ้ำนี่ล่ะบ่หลายคำเนาะ นั่นล่ะ
อันจังไดค่อยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดโนนจำปาครับมันต้นจำปาหลายบอกคือว่ามีต้นไม้ต้นไรใน
มันเป็นตำนานเว้าอยู่ตลอดต่อ
โอ้
มันเป็นวังเพิ่นอยู่แล้ว
ครับครับ
มันเป็นคำจำปาอยู่แล้วนะ
อ๋ออ๋อ
คำจำปาโน่นจำปามันเป็นคำจำปามาสมัยอันตาฟังลาวพุ่นล่ะ
อืมโอ้โอ้ ครับครับครับ
เป็นคำจำปา นี่ระวังเป็นวังคำจำปา หลวงปู่เลยมาตั้งชื่อมันคำมันซ้ำกันพุ่นเนาะเลยเอาเป็นนวมแปลกๆจากหมู่เขาเจ้าจังซี่นะ
อืม โอ้ครับ
ก็เป็นที่พักพิงอยู่ก็เป็นถูกต้องแล้วล่ะ
ครับ
มีนาที11ไร่ทั้งหมดเด้อจำไว้11ไร่
ที่11 ไร่ดิครับ
11 ไร่
11ไร่ นั่นล่ะนี่ที่11ไร่
เนื้อที่ทั้งหมดนี่11ไร่เนาะครับเนาะ
แม่น11ไร่
คือเดี๋ยวนี้ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่หลายไร่ปานใดปูที่
อยู่เป็นดงเป็นป่าอยู่กับประมาณนั้นอยู่
กะ
ประมาณจัก3ไร่นี่แหละเป็นดงเป็นป่าอยู่นี่
โอ้ นอกนั้นก็
เป็นทุ่งนาเป็นทุ่งนา
ขยับขยายก่อสร้างไปจักหน่อยนั่นบ่ปู
ขยายออกไป
เดี๋ยวนี้ทั้งวัดเฮาสิมีก่อสร้างหยังเนาะปูเนาะ
โอ้หลวงปู่มีอยู่กำลังปูกระเบื้องศาลา
อืม
เขาก็ขาดปูนอยู่เนาะว่ายังไง
ครับครับ
ขาดปูน ขาดปูนขาดไส้ล่ะเพราะกระเบื้องคุณได้ครบแล้ว
ครับ ครับ
กระเบื้องปูพื้นได้ครบแล้ว
ครับ
ขาดปูนขาดไส้ขาดบล็อกให้ได้ก่อทั้งขางสินะ
ครับ
ง่ายๆ
ทั้งอันนั้นละกำแพงเฮาได้ปูเฮาสิมีโครงการเฮ็ดหยังบ่กำแพงหยัง
ปู่ว่ากำแพงนี่ปู่บ่ได้ท่านบ่ได้คิดไกลปานนั้นเด้ปู่อยากตักน้ำล้อมรอบโลดนะ
โอ้ครับ
เป็นสาล้อมรอบเอา
อืมโอ้เป็นขุดคลองที่ปูเฮ็ดจังได
เฮา เฮ็ดเป็นคลองห้วยล้อมรอบเอา
โอ้
เฮาสิบ่ปิดใจเจ้าของเปิดใจ
โอ้ครับครับ
ที่ต้องให้มีเปิดใจบ่ไปอาบึงอังเฮาบ่ได้หวงเด้
อืม แม่นครับ
เฮาบ่ได้บวชมาเพื่อเอา มันเป็นของทุกคนของลูกของหลานหมดนะเฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน
ครับครับ ครับ
บ่ต้องไปปิดดอกบ่ไปล้อมบ่ต้องไปย่านมันเสีย
แม่นครับ
เพราะมันเป็นกรรมของแต่ละคนเข้าใจบ่
ครับ
ผู้ใดขโมยไปก็กรรมผู้นั้นสิได้รับใช้ตอนกรรมตอนเฮาสิดับไปเด้
ครับ ครับ
นั่นล่ะง่ายๆเฮาเปิดใจเลย
อืม ครับ
ลูกหลานเขามาได้หมดทุกคนทุกเวลาเป็นที่พักผ่อนจิตใจได้บรธรรม
การเฮ็ดสิขุดคลองอ้อมวัดนี่ปูมีโครงการมาแต่โดนแล้วบ่ครับ
ก็มีแต่โดดแล้วว่าเฮาขาดทุนทรัพย์
โอ้ครับครับครับขอบคุณทรัพย์เนาะ
ขาดทุนทรัพย์ซื่อๆทรัพย์เฮาบ่พอเนาะ
ครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นน้ำโควิดพร้อมเนาะ
แม่นๆจังหวะมันคือกัน
เออ
โรคภัยบ้านเมืองเฮาก็หลายเนาะ
ครับผม
โรคภัยมันหลายโพดเฮาก็ระวังเอา
ครับ
ลูกหลานก็ระวังเด้อรักษา เนี่ยรักษาสุขภาพเจ้าของนำ พยายามสวมแมสไว้เด้อเขามาหากัน
ครับ
ต้องห่าง2 เมตรคือเขาเจ้าบอกเด้อ
โอ้เดี๋ยวนี้ให้ห้าง2 เมตรแล้วบ่ปู
แม่นห่าง2 เมตรอย่าจ่อกันเด้อ
ตัว โครงการของรัฐบาลเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าให้ห่างไว้
แม่นเฮาต้องตามเขาเจ้าตามบ้านตามเมืองเฮาค่อยอยู่ได้
ครับ
มีหยังสิถามปู่อีกบ่น้อบัดนี้เนาะ
ก็อันแนวทางละปูบัดนี้ ก็สิอยากให้ปูย้ำอีกแนวจักหน่อยเนาะ
ปู่ บ่ได้ย้ำแล้วก็
อืม
พื้นที่ คือว่า27น่ะเนาะ
ครับ
กับพื้นที่มี11ไร่แค่นั้นล่ะ
ครับครับ
ที่11ไร่
ที่11ไร่เนื้อที่11ไร่นะครับเนาะ
นั่นล่ะ
ก็มีแนวทางปูว่าเพิ่น มีองค์ลงมาบอกเขาในนิมิตฝัน บอก
ที่จะซื้อใหม่อีกกี่ไร่ปู่
4 ไร่4 ไร่
สี่ไร่
ที่จะซื้อไม้นี่4 ไร่เด้อ
อืม
เฮาซื้อสิซื้อใหม่นี่4ไร่
200,000บ่ค่ะ
ประมาณ200,000นั่นล่ะ4ไร่
มีปัจจัยไปค่ะ
ปู่บ่กระทาลูกหลานแล้วลูกหลานเลยกระทา ลูกหลานทวง FC เฮาเนี่ยซอยกัน
ก็ลูก
โฆษณาซอยกันนะ
ลูกหลานกะทาโชคสาลาภทาอันนี้แหละครับเนาะทาจากโชคลาภจากทั้ง
หลวงปู่ก็อธิษฐานจุดธูปแล้วล่ะ ขอให้ตรงกับเลขผ้าป่าเด้อหลวงปู่ว่าน่ะ
โอ้จุดธูปแล้วบ่ปู่
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานแล้ว
อันFC เพิ่นว่าได้เพิ่นได้อัน
443
443บ่ตรงกับยอดผ้าป่าพอดีมันตรงกันมันเป็นเรื่องมันบ่แม่นบังเอิญจังไดล่ะพระปู่อธิษฐานขอเพิ่น มันไม่เรื่องบังเอิญเด้อนั่นล่ะ เรียกที่มาตรงกันนะ เนาะเรียกที่มาตรงกัน แล้วก็ฝากไว้ลูกหลานเด้อเพื่อได้ที่ ถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเนาะเพื่อลูกหลานสืบรุ่นรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น เมื่อเท่าแล้วลูกหลานต่อไปก็จะได้เสริมเติมต่อจากเฮาไปเนาะ
ครับ
พุทธศาสนานี่แหละผู้อยากให้เฮาสร้างแบบนี้
ครับ
อันที่สำคัญเนี่ย ลูกหลานซอยกันคนละบาทหนึ่งส่งกำลังใจก็ได้ผู้มีก็ได้เนาะกำลังใจโมทนาการสาธุนำก็ได้ จากผู้มาป้าโน่นจำปาเพิ่นเนาะลูกเนาะ
ครับ
เอาแค่นี้เนาะ
ครับสาธุ
สาธุสาธุเรื่องใช่จ้ะบ่มีเอาสาธุสาธุ
ครับนี่ก็เป็นสำหรับตัวเลขหรือว่าแนวทางของปู่คำตางวดวันที่1กันยา 2564 ครับผมก็ได้มาเป็น 7227 ครับผมเลขทูบก็ได้เป็น 443 แล้วก็ ปู่ก็ได้เว้าเรื่องเนื้อที่ในวัดเนาะเนื้อที่ในวัด 11 ไร่ครับผมจะซื้อใหม่เพื่อจะเฮ็ดลานถ้ำหรือว่าเฮ็ดที่ปฏิบัติธรรม4ไร่เนาะครับเนาะก็ได้จดออกมาฝาก FC ครับผม FC ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับ คลิปนี้ก้าขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ